สายพันธุ์ย่อยของ
อืม อืม
เดลต้า4ตัวในไทย
ครับ
ว่ามันจะน่าเฝ้าระวังน่ากลัวขนาดไหนนะครับ
อืม
อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์วสันต์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับผม อืม
ครับ การที่เราค้นพบว่ามันมีสายพันธุ์ย่อย4ตัวของเดลต้าที่มันออกมาเนี่ยฮะ
อืมมัน
อันนี้มันสะท้อนถึงการเฝ้าระวังยังไงได้บ้างครับ
ยังไงครับ อืม
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
เวลาเราทำ ตรวจสอบหรือเรียกว่าสุ่มตรวจการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยฮะ
อืม ครับ
ครับ
มันจะมีเงื่อนไขที่ในแต่ละประเทศ
อืม
ทั่วโลกเนี่ยเขาจะปฏิบัติกันก็คือจะอัปโหลดข้อมูลรหัสพันธุกรรมของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับที่เราสุ่มมาเนี่ยฮะขึ้นไปที่ฐานข้อมูลกลาง
อืม ครับ อืม
อืม
แล้วจากนั้นฐานข้อมูลกลางนี้จะไปจัดกลุ่มให้
อืม
ซึ่งการกลุ่มนั้นเนี่ยก็ตอนนี้เขาจะมีในฐานข้อมูลจะมีข้อมูลอยู่ประมาณสัก3
อ๋อ
ล้าน
โอ้โห
record หรือ3 ล้านตัวนะครับ
ครับ
จากทั่วโลก
อืม
ทั่วโลกเลยนะ
แล้วก็จะใช้อัลกอริทึมบางอย่างหรือมีหลายอย่างเนี่ยนะที่จะแบ่ง
อืม อืม
เป็นหมวดเป็นหมู่ให้เรา
ครับ
เราไม่ได้เป็นคน
อ๋อ
assign เอง
อ่าฮะ
เราไม่
อ๋อ
บอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ไหนนะฮะ
อืม อ่าฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรา follow ตามไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
อืม
แน่นอนที่สุดอย่างที่หลายท่านทราบก็คือว่าจะมีสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย
อืม
ครับ
เป็นสายพันธุ์หลัก
อืมครองอยู่ตอนนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยพอดูเข้าไปเนี่ย
อืม
นอกจากสายพันธุ์หลักแล้วยังมีสายพันธุ์ ย่อยของสายพันธุ์หลัก
ย่อย
อืม
เกิดขึ้นมานะ
อืม อืม
ครับ
ครับ แต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่ามันเป็น คือสายพันธุ์นี่มันมีทั่วโลกฮะ
อืม
อ๋อ
พอเวลาสมมติว่า sequence เนี่ยเราถอดรหัสได้เรา
ครับ
submit ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไปวนไปวนมาหาว่าจะไปจัดอยู่ในกลุ่มไหน
อืม
ก็เลยบอกว่า
อืม
สายพันธุ์ที่เราพบเนี่ยมันเป็นเช่น AY.4 AY12 อะไรเนี่ยฮะ
อืม
ครับ
มันไปจัดอยู่ในกลุ่มนั้นในกลุ่มสายพันธุ์ย่อยซึ่งมี report อยู่แล้วครับ
อืม อืม
อื
อ๋ออืม
ม
ก็ดูเหมือนว่า
ครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าที่ว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เนี่ยจริงๆเนี่ย
อืม
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
ในประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดลต้าเนี่ยเราได้รับ ล็อตใหญ่ๆหรือ import เข้ามาจริงๆเนี่ย2 ครั้งเท่านั้นแหละ
อ่าฮะ
และจากนั้นเนี่ยระบบควบคุมของ
อืม
กรมควบคุมโรคเราเนี่ยจะ protect ไว้เป็นอย่างดีฮะ
ครับ
จากนั้นไวรัส2กลุ่มเนี่ยเขาก็จะออกลูกออกหลานออกมานะฮะ
อืม อ่า
เรื่อย
อืม
แล้วลูกหลานของเขาเนี่ย
อืม
ครับ
วันดีคืนดีเนี่ยฐานข้อมูลหลักก็ ไปจัดกลุ่ม
อ๋อ
พอจัดกลุ่มแล้วก็จะจัดกลุ่มย้อนหลังมาฮะ
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะ
จากปัจจุบันไปในอนาคตสัก ในอดีตสัก6 เดือน
ครับ
ก็จะพบว่าเอ๊ะมันมีสายพันธุ์หลักแล้วก็มีสายพันธุ์ย่อย
อืม
ย่อย
ครับ
เกิดขึ้น
อ๋อ
ครับ
อืม
อืม
อย่างเดลต้าเนี่ยสายพันธุ์ย่อยจริงๆมันมีเยอะไหมฮะท่านอาจารย์ฮะอืม
เห็นว่ามันแตกตัวได้ถึง27สายพันธุ์ย่อยเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
อืม
อ๋อคืออย่างนี้ครับข้อมูลนี่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับจริงๆ
อืม
ครับ
เป็นผมพูดเองนะครับบอกว่าเท่าที่ไปดูเนี่ย
อืม
ทั้งโลกฮะต้องหมายถึงทั้ง
ฮะ
อ๋
โลกเนี่ย
อ่าฮะ
อ
ตอนนี้เขามองว่าสายพันธุ์ย่อยของเดลต้าเนี่ยนับไปนับมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ27สาย
อืม
อื
พันธุ์
อืม
ม
แต่ในประเทศไทยเนี่ยที่เราพบเนี่ยมีอยู่4
ครับ
อ๋ออื อืม
4 สายพันธุ์
คือ 4จาก27ฮะ
อืม
ครับ
คือบางประเทศเช่นในเปรูเซาท์แอฟริกานู่นนี่นั่นเขาก็จะมีลักษณะ
ครับ
AY ของเขาเป็นลักษณะ
อืม
signature เฉพาะตัว
อื
อืม
ม
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยนับไปนับมาเนี่ยจาก27ที่มีอยู่ตอนนี้นะแล้วก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ฮะ
เราไปเหมือนพ้องกับเขาเอางี้แล้วกัน
พ้องกับเขา
โอ
พ้องกับเขาเนี่ย
้
อืม
อยู่ 4 สายพันธุ์ย่อยฮะ
สี่สายพันธุ์มาสายพันธุ์ย่อยคราวนี้เจ้าสายพันธุ์ย่อยเนี่ย
อื้อฮือ
พวกวัคซีนต่างๆที่จะเอามาป้องกันเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะเข้าไปถึงพวกสายพันธุ์ที่มันแยกย่อยออกมาเหล่านี้ได้ไหมอาจารย์อืม
อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามแต่ก็ยัง
อืม
ครับ
จะไม่มีคำตอบเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นเรื่องของอนาคตนิดหนึ่งครับคือ
อืม
การจัดสายพันธุ์เนี่ยเราเพิ่งจัดมาเร็วๆนี้เองเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราก็เหมือนกับเราจะไป
อืม
mark มันไว้ครับว่า
อ่า
ตอนนี้นะเรามีสายพันธุ์ย่อย
อืม
AY4 เนี่ยใน
อืม
กรุงเทพและปทุมธานีเนี่ยจำนวนหนึ่งทีเดียว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไปดูว่าที่เป็น
อืม
AY4 เนี่ยมีอะไรในกอไผ่ไหม
อ๋อ
หมายถึงว่า
เออ อืม
มี
อืม
ดื้อต่อวัคซีนนู่นนี่ไหมอันนี้จะต้องเป็นหน้างานอันนี้จะต้องเป็นของคลินิกอีกทีหนึ่งฮะแต่
ครับ อ๋อ
อืม
ว่าที่ทำเนี่ยเป็นการเฝ้าระวัง
เป็นการเฝ้า
เฝ้า
ว่า
ระวัง
ระวัง
ถ้าเป็นอะไรเนี่ยใช่ครับ
อืม อืม
เราจะต้องสุ่มเนี่ยฮะทั้งที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์
อืม
แล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำหน้าที่
อืม
คล้ายๆกันมากเลยคือสุ่มตรวจของ
อืม
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะสุ่มเยอะหน่อย
อืมอ
ของเรา
ครับ
ืม
ก็จะสุ่ม ปิดแกป
อืม
แล้วก็มาดูว่ามีอะไรไหมนะครับถ้า
อ๋อ
อืม
มีอะไรเนี่ยเราก็จะบอกไปว่าเอ๊ะตอนนี้เราเห็นอะไรที่มันเป็นสายพันธุ์ย่อยนะ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วบรรณาวิทยาศาสตร์หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะไปดูว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่อย่างคำถามที่น่าสนใจโอ้นี่น่ากลัวมากเลย
อืม
อืม
จะต้องมีอาการอย่างเงี้ยต้องบอกว่า
อืม
เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบณปัจจุบัน
อืม
อ๋อ
อนาคตมีแน่นอน
อ๋ออืม
ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นได้สองอย่างนะโอ้
อืม
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
เออ
ครับ
ก็เป็นได้
เออครับ
อืม
หรือว่าAY.4 เนี่ยต้องระวังนะเพราะว่าจะอาจจะดื้อต่อวัคซีน
อืม
เออ
อืม
mRNA สมมุติว่านะฮะอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะดูเนี่ยมันก็คือเป็นการประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
อืม
คือถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยเราย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะ
อืม
ครับ
อู่ฮั่นใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
อู่ฮั่นอินเดีย
ใช่
อ่า
แล้วจากนั้นก็พอเขาแตกกระจายไปอยู่ประเทศต่างๆแล้วก็
อืม
เพิ่มจำนวนติดต่อระหว่างคนสู่คนก็กลายเป็นอัลฟาเบต้าแกมมา
อ่า
อื
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เริ่มเห็นว่า
ม
ตัวส่วนของเดลต้าเนี่ยนะ
อืม
มันอาจจะดื้อต่อวัคซีนเชื้อตาย
อื
ถ้าเป็นวัคซีน
อืม
ม
mRNA จะดีกว่าอะไรเงี้ยมันเริ่มเห็น
อืม
ครับ
อาการทางคลินิกหรือการตอบสนองที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ย กงล้อ เนี่ยมันหมุนวนมาปีที่สองเนี่ยแทนที่เป็น
ครับ
อืม
อู่ฮั่น
อืม
อู่ฮั่นไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีละอืมอืม
อู่ฮั่นแล้ว กลายเป็นเดลต้าแทน
อืมแต่จริงเดลต้า
อืม
เดลต้า
เนี่ยมันคือแตกออกมาจากอู่ฮั่นเดิมเลยใช่ไหมฮะอืม
มันคือลูกหลานของอู่ฮั่นฮะ
อ๋อ
อืมลูกหลาน
อืม
ทีนี้ก็มี AY4 มาเป็นลูกเป็นหลานต่อมาอีก
มันคือลูกหลานนะ คือเนี่ยถ้าเกิด
อืม
อู่ฮั่นเนี่ยคือคุณทวดหรือว่า
โอ้โฮ
เออโอ้
ทวด
อืม
คุณทวดและทีนี้เรากำลังพูดถึงคุณเหลนคุณโหลนละ
โอ้โ
โอ
นี่
้
ฮ
คุณโหลนเนี่ยปรากฏว่าคุณเหลนคุณโหลนเนี่ยไม่
อืม
แต่ก็คือว่ามีคนเดียวอ่ะที่แพร่ออกไปใช่ไหม
อ่า อืมอืม
ไอ้เหลนอื่นๆเนี่ยตาย
อืม
ครับ
ไปหมดละ
อ่า
อ๋อ
เหลือเหลนคนนี้ที่แพร่ออกไปเป็นจำนวนมากทีนี้พอเหลนคนนี้แพร่ไปจำนวนมากเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแตก
อืม
เออ
หน่อเป็นเหลนหลวนหลานที่
โอ้โฮ
ต่างไปจากเหลนคนนี้อีกอะฮะ
อืม
ครับ
อื
อืมจาก
ม
มันวนรอบอย่างเงี้ยมันวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
เพราะสาเหตุเพราะว่าอะไรสาเหตุ
จากการ ครับ
อืม
เพราะว่า ไวรัสพวกนี้คนเราเนี่ยติดเชื้อไวรัสได้เพียงชนิดเดียว
อ๋
อืม
คือไม่เป็นสองสายพันธุ์เนี่ยมันไม่ค่อยมีเ
อ
ครับ
พราะฉะนั้นมันก็เป็นการแข่งขันกัน
อืม โอ
อืม
ใคร้ ไวกว่าใครที่ติด
อืม
แหม
ระหว่างคนกับคนได้เร็วกว่า
เออ
คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
โอ้โฮ
โอ
แข่งกัน้ทำงานจริงๆเลยนะครับ
อืม
จากการเก็บตัวอย่างครับอาจารย์ครับเห็นว่า AY4 เนี่ยพบมากแถวปทุมธานี
อืม อืม
อันนี้จะสันนิษฐานได้ไหมว่าใครเอาเข้ามาแถวนั้นหรือเปล่าฮะหรือมันมายังไงฮะไอตัวย่อยมันเนี่ยฮะ
อืม อืม
อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าทาง
ครับ
USAID หรือ Nextstrain เขาไม่ได้ปรับอัลกอริทึมให้เรามองเห็นสายพันธุ์ ย่อยเนี่ยเราก็จะไม่เห็น
อืม
เราก็จะเห็นเป็นสายพันธุ์หลักเนี่ยครับเพิ่นก็ปรับเราก็เลยเห็นขึ้นมา
ครับ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ย การที่เราบอกว่ามีที่ปทุมธานีมันจะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปทุมธานีกรุงเทพอะไรเพราะว่า
ครับ
พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมี คนที่มีการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนสูงฮะตรง
อืม
อืม
นี้ก็เลยเกิดขึ้นมาได้
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปมองจังหวัดที่ห่างไกล
ครับ
มีบ้านอยู่สองหลังห่างกันท้ายอำเภอต้นอำเภออย่างเงี้ย
อืม ครับ
จะไม่ที่ที่เราจะไปพบ
อืม
พวกสายพันธุ์ย่อยอย่างเงี้ยได้ครับ
อื
อืมฮะ
ม
อืม
ครับ
แล้วเราก็จะต้องดูปัจจัยไอ้ความแออัดด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
นะฮะ
แต่ก็เพื่อความสบายใจตอนนี้ก็ยังไม่พบความรุนแรงต่อผู้ป่วยสายพันธุ์ย่อยจากเดลต้าเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อืม อืม
ใช่ครับถูกครับแต่ที่มีรายงานข่าวมาเนี่ยเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเราทำงานเชิงรุก
อ๋อ
อืม
งานเชิงรุกนี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าพอถอดรหัสพันธุกรรมเราพบสิ่งผิดปกติเราก็จะมีการนำเสนอนะครับ
อืม อืม อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราเคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่น
ฮะ อืม
มีการ น่าจะมีการระบาดของสายพันธุ์เบต้า
อ่า
อืม
ถ้าจำได้ที่
ครับ
นราธิวาส
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะไวไปเปล่าที่ไปบอกตอนนั้นแต่
อืม อืม
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมาเฝ้ามองตรงนั้นว่า
อืม อืม
เอ๊ะเราควรจะควบคุมยังไงในที่สุดตอนนี้ก็เป็นที่น่าดีใจว่าตอนนี้สายพันธุ์เบต้าเนี่ย
ควบคุมได้นะ
อืม
ก็ได้รับการดูแลแล้วก็ไม่ได้ขยายวงออกไปได้อยู่แต่ภาคใต้
อ๋อ
อื
อ๋อใช่ใช่ตอนนั้นก็มีการนำ
ม
เพราะฉะนั้น
เสนอกันอยู่
การทำอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นที่รามาธิบดีหรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเป็นการทำงานเชิงรุก
ครับ อืม
เราจะดูก่อนนะตอนนี้เราไม่ได้ตามหลังไวรัสเราไปข้างหน้าแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ warning ว่าเอ๊ะมีอะไรในกอไผ่นะ
อื
อืม
ขอให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องระวัดระวังกันหน่อย
ม อ๋
แต่ว่าไม่ได้
อ๋อ
อ
หมายความว่ามันเป็นเราพูดถึงอนาคตแล้ว
ครับ
เราไป
ครับ
ahead กับไวรัสแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
มันต้องเกิดเหตุซะก่อนแล้วเราตามไป
เรา
อื
หาว่า
ก็ตามอืม
มันมีเกิดอะไรจากสายพันธุ์ไหนหว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ใช่
ม
อืม
ละ
อ่าฮะ
เราบอกว่าตอนนี้มีสายพันธุ์ย่อยนะระวังกันหน่อย
อ่า
อืม
อ๋อ
จะไม่มีข้อมูลนะว่า
ครับ
อ่า
มันเจ็บป่วยยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ว่า
อืมเราวอร์มิ่งได้ก่อนด้วยนะฮะอืม
แล้ว ในใจนี่ก็ภาวนาว่า
อืม
อืม
อย่าให้มันมีอะไรเลย
ใช่
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่าต่อไปเนี่ยมันก็ฝ่อไปเองเนี่ยยิ่งดี
ครับผมก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับอาจารย์ครับ
โอ้ครับผม อืม อืมนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะอ่ะ
ครับผมวันนี้ ต้องกราบขอบคุณอาจารย์วสันต์ไปอย่างสูงเลยนะครับผม
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับมีอะไรนำเสนอมาอีกเดี๋ยวเราเผยแพร่ให้นะครับอาจารย์ครับอืม
ขอบ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ